เอายัง
ต่อต่อ
เอาละครับรับชมกันต่อฮะเกมวิดีโอตัดไป มีข้อผิดพลาดเรื่องลิขสิทธิ์นิดหน่อย
อย่า อย่าหาเปิดอีก
แล้วก็ ล็อก ล็อก มา แล้วน้องออสหลุดเดียวแต่ว่า มาตามยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้ว บอกแล้วฮะอย่าได้ยิงนะอย่าได้น้องเขายิงนะ โยงดักไว้ได้ มาของมาควบควบ
เอพี่
ควบ ถ้าทีมเอชนะ อ๋อ ก็ชิงอยู่ดี เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยิงแบบนิ่มๆฮะแต่ก็หวาดเสียวฮะลูกนี้
แบบคนควรอ่ะเออแต่ไม่ไม่ต้องชี้เลยหรอกว่าไงมันก็เป็นอยู่ดี แต่จะเป็นช้าเป็นเร็วแค่นั้นนี่
เอาแหวกขึ้นมา
พอพี่ก็เป็นยับอ่ะ
เอาหูแล้วทะลุไปอย่างนี้
เออตรงตรงแต
เอาแล้วยังไง่จิ้ม
อันนี้มันมันไม่ใช่
เรียบร้อ
มันมันไม่ใช่แบบเหล็กเหมือนในนี่นี่สี่สิบสี่เป็น
ย ห่วงประตูมาได้ฮะ
น่าจะดูยากอยู่น่าจะเห็นยาก เออถ้าของพี่จะเห็นเป็นรอยขนแมวเลย
หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะอันนี้พี่ได ดักไม่ได้ตรงนั้นมีลุมอยู่สามคน น้องอู้แล้วหลบบอล
ใช่ครับพี่
หลบอีกแล้วเสียบอลตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ยิง
ถ้าแข่งต่อจะไม่ไหวแล้วพี่
เรียบ ไม่ใช่ฮะ พี่เสื้อดำ อะไรนะ อะไรอ่ะแซวอะไร อ๋อ เอาแล้วยิงโอ้โห
โว้ว ขานแทบหัก
วันนี้มันวันอะไรนะเนี่ย แล้วยัดมาตรงนี้ยังติดแล้วตอกส้นมา
เฮ้ย
ไอ้เติ้งเข้าจุดเข้าฮอต แล้วโขก
โอ้
ยังได้อยู่น้องฮอตเลี้ยงโดนกระดกลงไปทีหนึ่งยิง
เฮ้ยโอ
เรียบร้อ้ ย สองประตูต่อสอง ไม่เป็นไรฮะเอาไว้ตัดสินกันแมตช์หน้า เอาแล้ว โยกโยกมาเข้ามาหาหน้าประตูตัวเอง แล้วโยกทิ้งนี้เอาแล้วพี่เติ้ง
อ้าวพี่เติ้ง พี่เติ้ง
แล้วก็หมดเวลา
พี่เติ้งยืนเท้าเอว
โอเค กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ต้อง